ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำกำแพงแบบนี้นะครับผม ก็มีทั้งสองแบบนะครับสำหรับคนที่สเปคคอมแรงๆนะครับ ก็จะ face เยอะหน่อยนะครับ เป็น displacement นะครับ ส่วนถ้าใครคอมไม่แรงนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่ง face นะครับ โอเค node ก็จะประมาณนี้นะครับ มาเริ่มทำกันเลยนะครับผมก็ไม่ยากนะครับวันนี้ อันดับแรกนะครับผมก็จะทำการสร้าง plane ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ rotate แกน x นะครับ ให้มันเป็นมุมเดียวกันนะครับผมแล้วก็เอากล้องไปจับนะครับ อืมใครที่ไม่มี numpad นะครับ ให้เข้าไปตรงนี้นะครับ มันจะมีอ่าคาเมล่าผมหาแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะอยู่ในอ่าตัวนี้นะครับ ตัวอ่า key map นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า Camera นะครับ นี่นะครับ อะไร Camera to view นะครับ ตัวนี้ผมอ่ามันจะเป็น Blender สอง เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ มันก็จะเป็นอ่า Control Alternate แล้วก็ Numpad ศูนย์นะครับ ใครไม่มี Numpad ก็เปลี่ยนไปตัวอื่นก็ได้นะครับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับ อ่า โอเค ก็อ่าตัวตัว plane เราเนี่ยก็เป็นจัตุรัสนะครับ แล้วก็เราก็ต้องเซตตัวกล้องนะครับ ให้เป็นตอนนี้ผมตั้งไว้ ห้าพันคูณห้าพัน นะครับ render ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณ สองพัน นิดๆนะครับคูณ สองพัน อ่าเดี๋ยวจะงงนะครับ เอาเป็น สองพันห้าร้อย คูณ สองพันห้าร้อย แล้วกันนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ แล้วก็ส่วนการตั้งค่าขาออกนะครับ เป็น เป็น พี เอ็น จี สิบหก แล้วก็ Compress สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟล์มันอ่ามันจะได้ไม่หนักนะครับ โอเค แล้วก็ส่วน Setting Render ผมเปิด Denoise แล้วก็ Max Sample Sample ไว้ที่ ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ส่วน Performance ผมใช้เป็นอ่าสองห้าหก แล้วกันนะครับ Performance คือตัวช่องเวลา Render นะครับ โอเค ต่อไปก็มาเซตกล้องกันเลยนะครับ เข้าไปที่ Camera สีเขียวนะครับ แล้วก็เลือกเป็น Orthographic นะครับ แล้วก็เลื่อนให้มันพอดีกับตัวที่เราตั้งไว้นะครับ ตัว plane ที่เราสร้างไว้นะครับ โอเค แล้วก็กด New นะครับ เลือกเป็น Brick Texture นะครับ วางเข้าไปตรง Base Color นะครับ แล้วก็ลองกด Render ดูนะครับ อ่า จากนั้นก็ลองมาปรับสเกลนะครับ ผมเอาสัก สิบห้า นะครับ สิบ ก็ได้นะครับ สิบ แล้วแต่ขนาดที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ใครอยากได้กำแพงยาวก็ใช้ plane แนวยาว แล้วก็ปรับสัดส่วนของกล้องให้มันยาวนะครับ เป็น สิบหกต่อเก้า ก็ได้นะครับ โอเค ส่วน Color ตั้งเป็นขาวหมดเลยนะครับ ส่วน Mortar ก็คือช่องช่องปูนนะครับ ก็จะใช้เป็นสีดำ โอเค แล้วก็ตัวนี้เป็นขาวหมดเลยนะครับ Color หนึ่ง Color สอง แล้วก็ปรับความสูงของก้อนอิฐให้ลดลงนิดนึงนะครับ เป็นจุดสองอ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม แล้วก็ทำการ render นะครับ กด render เลยนะครับ แล้วก็รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ render เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ sample สองสามร้อย ก็ได้นะครับ เพราะมันเป็นภาพขาวดำธรรมดานะครับ ไม่ต้องใช้ sample สูงก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการเซฟไปเลยนะครับ ผมตั้งชื่อว่า brick ทู แล้วกันนะครับ ค่า setting พี เอ็น จี แล้วก็ setting ไว้หมดแล้วนะครับ ก็เซฟไปเลย โอเค ต่อไปเราจะมาทำไฟล์รูปที่เรา export นะครับ ผมจะใช้โปรแกรมนี้นะครับ เป็นโปรแกรม GIMP นะครับ ใครไม่มีก็ลองโหลดมาเล่นได้นะครับ มันคล้ายๆกับตัว Photoshop นะครับ เป็นโปรแกรมแต่งรูปนะครับ เป็นโปรแกรมฟรี โอเค ก่อนอื่นก็เปิดรูปที่เราเซฟไว้นะครับ อ่า มันก็จะได้แบบนี้มานะครับ ผมเลือกใช้สีขาวเพราะว่าเวลาแต่งรูปนะครับ เวลาลงขายเนี่ยเว็บสต็อกส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นพื้นหลังขาวนะครับ มันจะทำให้เราเห็นภาพตรงกับที่เราขายนะครับ เหมือนลูกค้าเห็นนะครับ แต่ถ้าใช้สีดำมันก็จะปวดตาน้อยกว่านะครับ ไม่ค่อยปวดตานะครับ แต่สีขาวข้อเสียมันจะปวดตานิดนึงนะครับ แต่โทนสีกับแสงมันจะโอเคกว่าพื้นดำนะครับ โอเค ต่อไปก็มาแต่งรูปเลยนะครับ ผมก็จะใช้เป็น Level นะครับ Level ปรับ อ่า มันจะมีน้ำเงินติดมานิดนึงนะครับ ก็ปรับใช้ Hue and Saturation ก่อนนะครับ ก็ลด Sat เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ใช้ Level ดัน Highlight นะครับ ให้มันขาวสุดๆเลยนะครับผม อ่า เส้นมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ดันประมาณนี้นะครับ แล้วก็โอเค จากนั้นนะครับเข้าไปที่ฟิลเตอร์นะครับ มันจะมีคำสั่งตัวนี้นะครับ อยู่ตรงอ่า artistic นะครับ ชื่อว่าอ่า Oilify นะครับ Oilify ก็กดไปนะครับ Oilify มันจะเป็นตัวอ่าทำให้รูปของเรานะครับ มันมันดู smooth ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นก้อนอิฐนะครับ ผมก็ลองเล่นดูแล้วก็ไปเจอพอดีนะครับ ใช้ตัวนี้ ลองปรับกันดูนะครับ ให้มันอ่าโอเคนะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้มานะครับผม ผมตั้งค่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ โอเค จากนั้นก็ทำการเซฟ ผมจะใช้แบบเซฟทับไปเลยนะครับ เซฟทับรูปเดิมนะครับ โอเค ก็รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เซฟทับรูปเดิมไปเลย จะใช้ JPEG ก็ได้นะครับ ก็จะไวขึ้นกว่านี้นะครับ โอเค จากนั้นก็เซฟเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมปิดอันนี้ออกไปก่อนครับ อ่า เดี๋ยวผมลบโหนดตัวนี้ก่อนนะครับ จะได้เห็นภาพนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นอ่าหนึ่ง face นะครับสำหรับคนที่สเปคคอมไม่ค่อยแรงนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ ส่วนใครคอมแรงๆก็นี่เลยนะครับ เป็น เป็น face ตีโป่งนะครับ มันก็จะละเอียด Subdivision ไว้ละเอียดมากนะครับ Subdivision ไว้ละเอียดมากนะครับ ก็มันจะเปลืองคอมนิดนึง โอเค ก่อนอื่นก็กด New เลยนะครับ แล้วก็เลือกตัว ตัวนี้นะครับจะใช้เป็น mix อาร์ จี บี นะครับ ผมจะแบ่งเป็น สาม ส่วนนะครับ ก็จะมีตัว color ตัวเงา glossy นะครับ ความเงาแล้วก็ตัว displace นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำตัว color ก่อนนะครับ color ผมก็จะใช้ mix นะครับหนึ่งตัวแล้วก็ color ramp นะครับ color ramp ตัวนี้เราจะดึงเข้า color สองนะครับ แล้วก็ใช้เป็น noise texture นะครับ โอเค แล้วก็จะมี image texture นะครับ image ดึงเข้า fac นะครับ แล้วก็ noise จะใช้ fac ดึงเข้า fac ของ color ramp นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายการทำงานของตัวโหนดนะครับ สุดท้ายก็เป็น texture coordinate นะครับ ใช้ generate ส่วน image ก็ใช้รูปที่เราเพิ่งทำไปเมื่อกี้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ โอเค ลองดูอ๋อแล้วก็ตรงอ่า material นะครับ มาปรับตรงนี้ด้วยนะครับ setting setting ตรงนี้นะครับอ่า displacement ก็เลือกเป็น displacement and bump นะครับ โอเค ก็จะได้แบบนี้มาแล้วก็ส่วน noise noise ก็ใช้ generate เหมือนกันนะครับ ผมจะตั้งอ่า scale ไว้ที่ สอง นะครับ detail สิบ roughness ศูนย์จุดแปด นะครับ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้มานะครับ ส่วนส่วน color ramp ตัวนี้จะเป็นสีของตัวก้อนอิฐเลยนะครับ เราอยากให้อิฐเป็นสีอะไร มีสีย่อยๆกี่อันก็เพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับ อ่า ผมก็จะใช้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ส่วนสีตัวนี้จะเป็นสีของมอร์ต้านะครับ ก็คือสีของปูนนะครับ นี่นะครับ เราใช้ตัว image texture นะครับ เป็นตัว fac ระหว่าง color ramp กับสีเทานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดู image ที่เรา render มาเมื่อกี้นะครับ มันจะเป็นขาวดำนะครับ ส่วนสีดำก็คือ color หนึ่งนะครับ ที่เราเอาไป fac นะครับ มันก็จะแสดงผลของตัวปูน ส่วนสีขาวของอ่าลายอิฐนะครับ ก็จะไปแสดงผลตัว color ramp นะครับ ที่เป็นสีของก้อนอิฐนะครับ ซึ่งก็คือ color สอง นะครับ ใช้ตัว noise เป็นตัว texture นะครับ โอเค ตัวนี้ก็เสร็จส่วนของ color ไปนะครับ เดี๋ยวผมใส่เฟรมก่อนนะครับ จะได้แยกไม่งงนะครับ ดึงเข้าไป ปรับสีนิดนึงนะครับ โอเค ส่วนต่อไปนะครับ เราจะมาทำตัว displace ก่อนแล้วกันนะครับ displace ก็เพิ่มโหนดตัวนี้นะครับ displacement นะครับ ดึงเข้าไปตรง displacement เลย แล้วก็ตัวที่สองนะครับ จะเป็น mix อาร์ จี บี นะครับ mix อาร์ จี บี ผมจะใช้สองตัวนะครับ แล้วก็ copy ตัวนี้มานะครับ copy ตัวนี้มาเลยอ๋อเดี๋ยวมันแยก ลบไปดีกว่า จริงๆดึงตรงนี้มาเลยก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยว มันจะงงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำแยกมาอีกตัวแล้วกันนะครับ ซึ่งมันก็คือตัวเดียวกันนะครับ สองอันนี้นะครับ โอเค ผมทำแยกมานะครับ จะได้ไม่งงนะครับ ก็ใช้ texture เหมือนเดิม จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับผม แต่ตอนไปทำจริงก็ดึงตรงนี้มาเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันดึง color เข้าตรง height ก่อนนะครับของ displace นะครับ เพื่อเป็นการเพื่อเป็นการเพิ่มความสูงนะครับ ส่วนรูปนะครับ image ตัวกำแพงของเราเนี่ยใช้เป็น fact นะครับ แล้วก็ส่วน mix ตัวนี้นะครับ ดึงเข้า color หนึ่งนะครับผมจะใช้เป็น overlay ทั้งสองตัวเลยนะครับ overlay overlay ตัวนี้ตั้งเป็นสีขาวนะครับ อ่า เริ่มเริ่มเห็นความต่างแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ส่วนส่วน overlay ตัวนี้นะครับ ผมจะปรับเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็มันจะมีอ่า noise texture สองตัวนะครับ โอเค noise texture สองตัวนะครับ แล้วก็จะใช้อ่าดึงเข้าตรงนี้เลยนะครับ ตรง overlay ที่มารอตรงนี้นะครับ ก็ดึง fact เข้า color หนึ่งกับ color สองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใช้ generate โอเค สเกลตัวแรกนะครับ ผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบ นะครับ ส่วนอีกตัวเนี่ยจะเป็น สอง นะครับ มันจะใหญ่หนึ่งอันแล้วก็เล็กหนึ่งอันนะครับ โอเค แล้วก็ส่วน detail นะครับ roughness ใช้ ศูนย์จุดแปด เหมือนกันนะครับ จุดแปด detail ก็ สิบ ทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ผมจะตั้ง distortion ไว้ ศูนย์จุดสาม นะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะต่อครบแล้วนะครับ เดี๋ยวขอลิงก์มาก่อนนะครับ Ctrl L link material อ่า จะสังเกตว่าตัว display เนี่ยของเรามันเยอะเกินไปนะครับ ก็ลดลงไปนะครับ ลองลดดู ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ลองดูเอาที่มันพอดีนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ จุดศูนย์สองห้า อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ อ่า น่าจะครบแล้วนะครับ ตัวนี้ อืม โอเค ครบแล้วครับ เดี๋ยวผมแยกไว้ก่อน ตัวนี้เป็น displace นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ เราจะมาทำตัว glossy นะครับ ความเงานะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็น Voronoi นะครับ หนึ่งตัว Voronoi texture นะครับ แล้วก็ใช้เป็น Mix อาร์ จี บี นะครับ หนึ่งตัว ตัวนี้ก็ใช้เป็น Overlay เหมือนกันนะครับ ดึงเข้า Roughness นะครับ Roughness มันคือตัวกำหนดความด้านนะครับ ส่วน Specular เนี่ย ตั้งตามใจชอบนะครับ ผมตั้งไว้สุดเลยแล้วครับ ตั้งไว้หนึ่งนะครับ สุดเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ส่วนตัว Voronoi เนี่ย ผมจะเข้าที่ Color หนึ่งนะครับ ส่วน Color สองเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ดึง Generate เข้ามาที่ Vector ของ Voronoi นะครับ มีสองตัวนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัว Fac นะครับ ก็จะใช้รูปผนังของเราเนี่ยมา Fac เหมือนกันนะครับ ผนังใช้ Fac หมดเลยนะครับ ต่อเข้า Fac ทุกตัวนะครับ ตัวนี้ก็เข้า Fac นะครับ ยกเว้นตัวนี้นะครับ โอเค ตัว Voronoi เนี่ยผมจะใช้เป็น Smooth นะครับ Smooth เอฟ วัน แล้วก็ Manhattan นะครับ ตัวนี้สเกลตั้งไว้สักหกสิบแล้วกันนะครับ อ่า ก็จะสังเกตว่าเนี่ยมันจะกำแพงเราจะเงาเฉพาะบางจุดนะครับ ส่วนตัวปูนเนี่ยมันจะด้านนะครับ นี่เดี๋ยวผมดึงเข้า Surface ให้ดูนะครับ อ๋อ ตรงนี้ใช้เป็น อ่า distance นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ มันเป็นสี โอเค ก็นี่แหละครับ มันขึ้น อ๋อ ใช่แล้วครับ คือ อ่า ตัว glossy เนี่ย มันแสดงผลเป็นขาวดำอยู่แล้วครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ จริงๆมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดู มันก็จะเป็นขาวดำนะครับ อ่า มันจะออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อ่า ใช้ตัวนี้นะครับ ปรับ Z เป็นศูนย์นะครับ เนี่ย มันน่าจะแสดงผลมาประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ต่อเข้า roughness นะครับ แล้วก็ต่อคืน อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ออกมานะครับ อ่า Voronoi เข้า color หนึ่งนะครับ แล้วก็ color สองเป็นสีดำนะครับ ส่วน fact เป็น image texture นะครับ โอเค เดี๋ยวก็แยกไว้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ สามส่วน ส่วนสีของ อ่า ตัวปูนนะครับ ปรับตรงนี้นะครับ อยากได้สีเข้มสีอ่อนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ออกมานะครับ ทำง่ายมากนะครับผม มันไม่ซับซ้อนเลยนะครับ มันจะยากตรงที่มาโยงโหนดให้ถูกต้องนะครับ แต่ผมพยายาม อ่า ทำให้มันง่ายที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะค้างหน้าโหนดไว้ให้นะครับ จะได้เอาไปลองต่อกันดูนะครับ เผื่อใครตามไม่ทันนะครับ ก็จะเป็นกำแพงอีกแบบหนึ่งที่มัน เก็บไว้ใช้ได้ตลอดนะครับ อ่า มันก็จะได้พื้นผิวประมาณนี้ออกมานะครับ ผมก็นั่งหาวิธีมิกไปมิกมานะครับ มันก็จะได้ โอเคเนี่ย ผมก็สรุปมาให้แล้วนะครับ โหนดก็ลองผิดลองถูกไปเยอะเหมือนกันนะครับ กว่าจะได้ตัวนี้มานะครับ อ่า โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ กำแพงแบบ realistic นะครับ เดี๋ยวผมจะค้าง อ่า โหนดไว้ให้นะครับ เผื่อใครตามไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชุดบนก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตัวหนังสือมันจะเล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะแพน ไปทีละชุดนะครับ อ่า ตัวนี้เป็น color ตัวนี้เป็น glossy นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น displace นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะค้างให้นะครับ อ่า นี่คือชุดบนนะครับ ชุดบน ก็โยงให้ถูกต้องนะครับผม โยงประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรูปที่เรา อ่า render ไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีของก้อนอิฐนะครับ ใช้ noise เป็น texture นะครับ ก็เอาไป mix กับสีเทา ซึ่งเป็นสีของ อ่า ตัว ตัวปูนนะครับ อ่า นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น glossy นะครับ ต่อเข้า roughness นะครับ ใช้เป็น overlay overlay ทั้งสามตัวเลยนะครับ ตัว mix อาร์ จี บี นะครับ มีตัวเดียวที่เป็น mix คือตัวแรกนะครับ โอเค ต่อไปชุดล่างนะครับ นี่คือชุดล่างนะครับ ก็จะเป็นโซนของ displace นะครับ displacement นะครับ ก็จะมี noise สองตัวนะครับ ตัวหนึ่ง scale ยี่สิบ ตัวหนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็ detail roughness distortion นะครับ ตั้งเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ mix อาร์ จี บี เปลี่ยนเป็น overlay นะครับ ทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็ดัน fac มาหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เอา image ไป fac เหมือนกันนะครับ color สอง เป็นขาวนะครับ ปรับสเกลตรงนี้ด้วยนะครับ ความนูนของ displace นะครับ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการทำกำแพงแบบ realistic นะครับ ก็เอาไปลองทำกันดูนะครับ ใช้ map texture ทำนะครับ ทำเสร็จก็เก็บไว้ใช้กับหลายๆงานได้เลยนะครับ เก็บเข้า library ได้เลยนะครับ โอเค ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็จะเอามาลงให้อีกนะครับ ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ